นี่ครับหัวฉีดอันนี้ตันผมลองตันเลยครับแล้ว test ดูแล้วน้ำมันก็ไม่ออก ก็เลยไปเอาหัวฉีดอีกอันหนึ่งมาลองเดี๋ยวเราจะมา test ดูเลยว่า จะใช้ได้ไหม ลองดูครับ อันนี้ลองก่อน เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน ลองก่อนที่เราจะไปซื้อเพราะบางทีเขาไม่เสียแล้วเราไปซื้อมาก็จะเสียสตังค์ฟรีโดยใช่เหตุว่า หัวฉีดตัน เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูเลย เปิดสวิตช์แล้วครับ ลองปึ๊บ เฮ้ยติดด้วย สตาร์ทติดแล้วจ้า เนี่ยครับปัญหาของเขาเลย แค่นี้